สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะแนะนำวิดีโอดีๆในการสาธิตรีโมทจูนมือใหม่จาก Xhorse นะครับ รหัส X K G H G หนึ่ง E N นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทใหม่ล่าสุดจาก Xhorse นะครับ ตัวนี้มีคุณสมบัติก็คือว่ามันเป็นรีโมท New Style ที่มีฝาปิดสไลด์ได้นะครับ เป็นเหมาะสำหรับการ Copy รีโมทลงรถ สามารถลบรีโมทได้ โคลนรีโมทได้ ปรับตั้งรีโมทได้ แล้วก็คืนค่าเก่าได้นะครับ เราทำการสไลด์รีโมทให้ดูจะเห็นไฟข้างบนนะครับ มีปุ่มบนเปิดบน กดล่าง ปุ่มล็อก แล้วก็ปุ่ม pause นะครับ เรามาดู step แรกนะครับ ก็คือการลบโค้ดเก่านะครับ วิธีการดูว่ารีโมทเนี่ยได้รับลบโค้ดหรือยังนะครับ ก็ทำการดูที่ไฟนะครับ ก่อนที่จะโคลนเนี่ยเราทำการเช็ค status ของรีโมทก่อนนะครับ เรากดที่ปุ่มนะครับ ว่ารีโมทนั้นโดนลบไปหรือยัง ถ้ากดแล้วมีปุ่มแดงค้างนี่แสดงว่ารีโมทยังไม่ได้ลบนะครับ ถ้าค้างอยู่ เพราะรีโมทที่ลบแล้วเนี่ยมันต้องต้องกดแล้วก็ ปล่อยแล้วรีโมทต้องต้องไฟต้องดับนะครับ ทีนี้วิธีการลบนะครับ เรากด ปุ่มบนล่างนะครับ ค้างไว้ให้ไฟแดงค้างนะครับ จนรอจนกว่าไฟดับเสร็จแล้วก็กดปุ่ม pause นะ ให้ไฟแดงค้างแล้วรอจนกว่าจะดับนะครับ ตอนนี้เป็นการลบรีโมทนะครับ สังเกตทุกปุ่มที่เรากดแล้ว กดปุ่มแล้วมันไฟก็จะแดงค้างแป๊บเดียวนะครับนั่นแสดงว่าทุกปุ่มโดนลบแล้วนะครับ หลังจากนั้น step ที่สองนะครับทำการโคลนรีโมท นะครับ วิธีการโคลนรีโมทนะครับ เราทำการนำรีโมทนะครับ ให้ชัวร์ว่าความถี่ของเราได้ ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ตรงกับรีโมทแท้นะครับ ที่เราจะรีโมทที่เราจะก๊อปนะครับ แล้วก็วางรีโมทให้ใกล้เคียงใกล้เคียงเพียงพอที่เราจะสามารถจะจูนมือได้นะครับ แบ่งออกเป็นสาม step นะครับ step แรกนะครับ เราทำการเข้าเข้าโหมดของการโคลนนิ่งนะครับ เราทำการ กดรีโมทค้างปุ่มที่ต้องการนะครับ แล้วเรากดปุ่มรีโมทต้นแบบ รอจนกว่าไฟ จะแดงค้างนะครับ แล้วก็กดรีโมทถัดไป ทุกปุ่มนะครับ ให้ให้ไฟแดงค้างก็เป็นการโคลนนิ่งรีโมทเข้าไปทุกตัวแล้ว หลังจากที่เราโคลนนิ่งรีโมทแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับตั้งความถี่นะครับ ต่อไปมาดูวิธีการปรับตั้งความถี่นะครับรีโมท ด้วยเครื่อง คี ทู Max Pro นะครับ ก่อนอื่นเราแกะตัวรีโมทที่เราโคลนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการเปิดสติ๊กเกอร์แล้วก็ไขน็อตนะครับ เพื่อจะเอาวงจรออกมานะครับ เราแกะออกมานะครับ แล้วก็เอาแผ่นวงจรออกมา แล้วก็มาต่อ ตัว ตัววงจรรีโมทด้วยเครื่องนะครับ เรา Key to Max Pro นะครับเราต่อสายต่อสายต่อรีโมทนะครับเชื่อมต่อกับวงจรรีโมท ครับตอนนี้ต้องเอาถ่านออกนะครับ เราไปที่เมนู Special Function นะครับนะครับไปที่ วี วี ดี ไอ นะครับ Remote Function แล้วก็ Garage นะครับ Garage Door Key Customization ทำการกดอ่าน เครื่องก็จะบอกว่าตอนนี้ที่เราก๊อปมาเนี่ยมีความถี่เท่าไหร่เราก็กดที่ความถี่แล้วก็เปลี่ยนความถี่ที่เราต้องการนะครับ กดโอเค ครับแล้วก็ enter ความถี่ที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ เท่านี้แล้วก็กดตั้งค่านะครับแค่นี้เราก็เปลี่ยนความถี่เรียบร้อยแล้วครับง่ายๆเรากดอ่านอีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่าความถี่เปลี่ยนเป็น สี่สามสาม เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับยังไงรบกวนสนับสนุนพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานที่ทำวิดีโอนี้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ